บทที่ 6 ผูกมัด โอ้ยตกมานะฮะ โคตรเท่อะ ตะแนว นี่ superhero landing เป็นยังไงอะ อย่างเฟี้ยว นี่มันที่ไหนอะ เหวถ้ำ หรือเปล่า
僕には力が。
วิ่งฮะ
黄泉の国ってのは味気ねえな。
ดูเหมือนว่าเหวนี่มันไม่น่าอภิรมย์เอาซะเลยนะ
そんなもん求めちゃいねえよ。
ฉันเดาว่ามันคงเป็นแบบนั้นแหละ นี่มันคือเหวเหรอ
何か聞こえる。
ได้ยินนั่นไหม เสียงนั่น
水の音か。
น้ำมันเหรอ เปิดประตูไปฮะ อ้าว นี่มัน โรงพยาบาลหรือเปล่า ใช่ฮะ
6ヶ月検診ですね。
เดี๋ยวเราจะนัดคุณในอีก6 เดือนข้างหน้านะครับ
お母さんの経過も
แล้วมาดูกันว่าคุณจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
誰かの記憶だ。
ความทรงจำของใครบางคน แต่ใครล่ะ โอ้ยนี่ใครอ่ะ โรงพยาบาลฮะ เจออีก
女の子ですね。
ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ
君ももうすぐお兄ちゃん。
นายกำลังจะได้เป็นพี่ชายแล้วล่ะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นความทรงจำของเรา ห้องเหรอ ว้าว มารีลูกแม่ วาดรูปสวยจังเลย ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มี ลงไปข้างล่างฮะ หนูนี่เป็นเด็กดีจริงๆนะ ทำความสะอาดเองด้วย
僕の
นี่มัน
記憶。
ความทรงจำของฉันน่ะเหรอ เปิดประตู ที่ไหนเนี่ย ถ้ามีปัญหาที่โรงเรียนแล้วก็แค่บอกฉันนะ เข้าใจไหม ได้เลย ว้าว น่าจะเป็นความทรงจำของเราแล้วฮะ นี่เหรอ น้องเราใช่ไหม มารี นี่มันอะไรอ่ะ
一緒に通った小学校だ。
เป็นโรงเรียนประถมศึกษาที่เราเคยไปน่ะ ประตูอยู่ตรงนี้ เปิดไปแล้วฮะ สวัสดีครับ นี่มันที่ไหนเนี่ย ทำไมมันมืดแบบนี้ล่ะ พี่ ฉันกำลังไป ไม่ วันนี้ฉันจะกลับกับเพื่อนอะ เธอกลับบ้านด้วยตัวเองนะ
僕とマリの記憶だ。
นี่มันความทรงจำของฉันและมารีนี่นะ รถไฟฮะ เฮ้ย นั่นมันน้องสาวของนายไม่ใช่เหรอ ตรงนั้นอะ
そうだけど。
ใช่ ทำไมล่ะ นายควรจะเรียกเธอนะ
いいよ。
ไม่
ことないし。
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอะ อุ้ยนี่ใครเอ่ย สวัสดีครับ คุยไม่ได้ ประตูฮะ ประตูอีกแล้ว ปึ๊บ อันนี้คือ น่าจะเป็นห้างหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ร้านต่างๆ ตึบตึบ แฟชั่น
考えすぎだよ。
นี่เธอคิดมากไปหรือเปล่า
でもいいだろ。
ฉันไม่ได้คิดมากนะ นี่มันเป็นวันครบรอบของพ่อและแม่เลยนะ
結婚記念だよ。
มันต้องเป็นอะไรที่แมทกันสิ
遠い昔の記憶に思えるよ。
ทั้งหมดนี่มันคือความรู้สึกเมื่อนานมาแล้ว เอ้ยนี่มันที่ สวนสาธารณะที่ เราเจอริงโกะหรือเปล่า
家のことは気にする。
แม่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะ เกี่ยวกับเรื่องที่บ้านน่ะ
マリもやりたいことやれよ。
เธอน่ะทำตามที่เธอต้องการได้เลย น่าจะเหตุการณ์ไม่สู้ดีนะฮะ น่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง เรามาโรงพยาบาลอีกแล้ว มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
お母さん、
แม่
ちょっと疲れ
ก็แค่เหนื่อยใช่ไหม
そうだよ。
แน่นอน
悪い風にばっか
เธออย่าไปคิดลบสิ แม่ไม่เป็นอะไรหรอก เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย นี่มันงานดอกไม้ไฟหรือเปล่า เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บไม่ได้
その浴衣。
นี่มันยูกาตะ ใช่แล้วล่ะ มันเป็นของแม่น่ะ ชุดยูกาตะฮะ
よかった。
หนูดีใจนะ ที่วันนี้อากาศดีน่ะ
祭りとか
ใช่แล้วล่ะ
久しぶりだよ。
นี่เป็นเทศกาลแรกเลยนะ ที่เรามาด้วยกันน่ะ หลังจากที่ไม่ได้เที่ยวด้วยกันนานน่ะ ทำไมล่ะ
目を背けるな、
อย่าหนีอากิโตะ
アキト。
อย่าหนีฮะ อย่าหนี อากิโตะ นายจะต้องเผชิญกับความจริง
お母さん、大丈夫だよ。
แม่จะโอเคใช่ไหม
やだよ。
หนูไม่อยากให้แม่จากไปเลย
なんでみんないなくなるの？
ทำไมทุกคนต้องจากไป เพราะว่านี่คือชีวิตครับ คือสวัสดีครับ มีใครอยู่ร้านไหมเนี่ย ไม่น่ามีหรอก ทางไหนวะ พี่อยู่ที่ไหนน่ะ พี่ ตอนนี้หนูอยู่โรงพยาบาลแล้วนะ พี่ต้องรีบมา อ้าว นี่มันสุสานนี่นะ อย่าบอกนะว่า
お母さんは
หนูเดาว่า
お父さんに
พ่อและแม่ตอนนี้คงจะได้อยู่ด้วยกันแล้วสินะ ใช่แล้วล่ะ ไปฮะ
ここから新しい
นี่มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเรา ใช่
そうだね。
พี่พูดถูก โห ลงไปอีกเหรอ
何回新しい
เราจะต้องเริ่มใหม่อีกกี่ครั้งกัน
スタートなんかじゃないよ。
นี่มันไม่ใช่แม้แต่การเริ่มใหม่เลยนะ
落ちていってるだけ。
พวกเราก็แค่ตกลงไปให้ลึกกว่าเดิม
どこまで下に行くんだ。
นี่มันอีกไกลแค่ไหนนะ
この階段。
อย่ากลัว Akito นายจะไม่เป็นไร
どこまで落ちるの？
เราจะไปได้ไกลอีกแค่ไหน เปิดประตูอะ เฮ้ย นี่มันป่าหิ่งห้อย วิ่งไปฮะ ตึบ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 
ただ落ちるなら
บางครั้งน่ะ ฉันก็หวังว่าให้เราน่ะ
落ちればいい。
ไปถึงข้างล่างก้นบ่อให้จบๆไปซะ อย่างน้อยเราก็จะได้อยู่กับพ่อและแม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่นะ มารี หยุดนะ อย่าหันหน้าหนี Akito นายอยากจะรู้ไม่ใช่เหรอว่าเธอรู้สึกยังไงน่ะ
どうして
ทำไมถึงเป็นแค่ฉัน
この東京で
ทั้งโตเกียว
この世界
ทั้งโลกใบนี้
どうして私だけ
ทำไมถึงมีแต่ฉันที่ตกลงไป
どうせ落ちるなら
ถ้าฉันจะตกลงไปก็
自分から落ちてる。
ฉันขอโดดลงไปเองซะดีกว่า Akito
大丈夫だ。
ฉันไม่เป็นไร
マリに会わないと。
ฉันจะต้องหามารีให้เจอ ถูกแล้วล่ะ นายจะต้องปกป้องเธอ
もう逃げない。
ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว โอ้โห หนาวอะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว เดินอย่างช้าเราอะ แต่เราต้องไปช่วยมารี ฉันจะไม่ให้เธอเป็นอะไร มารี ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจความรู้สึกของเธอแล้ว เพราะฉะนั้น เตรียมผ้าห่มไว้ด้วย เพราะตอนนี้หนาวมาก เฮ้ย เจอถ้ำฮะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย เสือไหม
どこかに繋がってる。
นี่มันจะต้องนำทางเราไปที่ไหนสักที่ เฮ้ย เจอแล้วฮะ ประตู มาแล้วถึงแล้ว คัตซีนฮะ
ここだ。
ที่นี่สินะ
あ
อ๋อ
あ、あいつもお前の妹もこの中だ。
เขาอยู่ในนั้นแหละ น้องสาวนายด้วย เอาละครับ ติดอะไร เปิดไม่ออก
準備はいいか？
ไหนพอไหม ใช่ เอาละฮะ ฮึ อย่า ฮือ เปิดสิวะ เปิดประตู โอ้โห ประตูมันเป็นประตูหินเนาะ ผมนึกว่าเป็นประตูไม้นั่นน่ะ โอเค อันนี้คือวิญญาณทั้งหมด เรา เอาคาตาชิโร่ดูซับเลยได้ปะ ขี้เกียจไปหา แสนกระดวง อ่ะ นั่นไง กล้ามากนะ น่าเสียดายจริงๆ แม้แต่แกทั้งสองคน ก็ไม่ยินดีกับการเดินทางที่แสนพิเศษสินะ การที่มีคนรักรออยู่นะ ฉันมาที่นี่ เพื่อคุยกับมารี
邪魔はさせない。
แกอยู่ฉันไม่ได้หรอกนะ โอ้ แล้วแกจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเธอไม่มีคำที่จะพูดอีกต่อไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย หยุดนะ ยาเมโร โอ้โห อย่าบอกว่าเราต้องสู้หมดนี่นะ เฮ้ย ไม่ต้องฮะไอ้ส้นตีนพิทักษ์โลก เจอปีกขาลม ลุมเหรอ โอ้ น้องเรา เฮ้ย เฮ้ย สู้เขาอากิโตะ หลบดิ โดนไปคาถาลม เจ็บปากเหม็น โอ้โห คนนี้ก็ สายฟ้า เฮ้ย เข้าไปแล้ว เช่ตายแล้วมั้งเนี่ย มาดิ เฮ้ย อ๋อ ตก บูม โอ้ อะไรอ่ะ ฝุ่นคละคงไปหมดเลย อย่าบอกว่านี่คือ ทางเชื่อมต่อ ประตูของนรกน่ะถูกเปิดแล้ว และตอนนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้าย ทำไรอ่ะ ให้เวลาไหลไป จงหยุด ทำอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ท่องคาถาผิดเปล่า เกิดอะไรขึ้น
これは
เฮ้ย อ้าว หาย สลาย เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ฉัน อย่ามองฉัน อ๋อน้องเรา น่ารักอะ แต่น้องเราจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม นี่มัน เป็นฝีมือของเธอเหรอ ไม่ ฉันจะให้หยุดพิธีกรรมไม่ได้ เอ้าล่วงไปละ สมน้ำหน้า เออ ตายไปซะ บังอาจมายุ่งกับมารีของเรา ไอ้เจ้าบ้า อ๋อล่วง แม่ร่วง มารี
マリー。
มารี
お兄ちゃん、
พี่ชาย
ありがとう。
ขอบคุณนะ
来てくれて。
ที่มาช่วยฉัน
ごめん。
ฉันขอโทษนะ
俺
ฉันน่ะ
ずっと謝りたくて。
อยากจะขอโทษเธอมาโดยตลอด
知ってるよ。
หนูรู้อยู่แล้วล่ะ
だから私
เพราะแบบนั้นแหละ
死ねなかった。
มันทำให้หนูอยู่ที่นี่ ฮะ
お兄ちゃんのせいじゃない。
มันไม่ใช่ความผิดของพี่นะ
あの時
ที่ฉันกลับไปน่ะ
私
เพื่
これを。
อสิ่งนี้ แหวนวันครบรอบของพ่อและแม่ฮะ อ๋อ บ้านเราไฟไหม้
何？
แล้วน้องมาเอาแหวน ของที่ระลึก ครบรอบวันแต่งงานของพ่อและแม่ เอา
お母さんたちが
นี่น่ะเป็นของที่ระลึกเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้นึกถึงพ่อและแม่
残してくれた。どうしても
ฉันจะทิ้งมันไว้ข้างหลังไม่ได้
置いていけなかった。
มารี ไม่นะ
お兄ちゃんは
พี่ชาย
生きて。
จงมีชีวิตอยู่ ฉันน่ะ
最後に
ห
本当の気持ち
นูดีใจนะ
話せて
ที่ในที่สุด
よかった。
ก็ได้บอกพี่ เอ้า ยังไม่ตายหรอ ได้ เดี๋ยวฉันน่ะจะฆ่าแกเอง บังอาจมาก บังอาจมาทำให้มารีของฉัน ต้องเจ็บปวด ฉันไม่ใช่ข้อผิดพลาด ตอนนี้ทั้งสองโลกนะ ได้เชื่อมต่อกันแล้ว เมื่อวิญญาณของมนุษยชาติเป็นอิสระจากร่างกาย พวกเขาจะกลายเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ และฉัน จะได้อยู่กับครอบครัวอีกครั้ง <laughs> ตลกอะไร พวกเราจะได้อยู่ด้วยกัน ในสวงสวรรค์อันเป็นนิรันดร์ เดี๋ยวเองโดน ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องพบความสูญเสีย แล้วน้องเราล่ะ อันนี้ไม่ได้เรียกความว่าสูญเสียแล้วเรียกว่าอะไร ถึงเวลาปิดฉากแล้ว Akito อ๋อ
これが本当の最後だ。
ฉันจะจบมันเอง เชี่ตอนอะไรวะเนี่ย น่ากลัว ฟันอย่างเยอะอะ ทำไมแกถึงปฏิเสธฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือ หนอนเหรอ หนอนหรือปลาเนี่ย มันคือปลาปะ โอ้โห โอ้ยไม่โดนเว้ย ฮ่าฮ่า คาถาลมคาถาลมโจมตีที่หน้ากากใช่ไหม เฮ้ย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 โอ้ย กามากกามากเดี๋ยวเล็งยากจัง กระสุนหมดอีก เจอ โอ้ยกระสุนเราหมดอีกแล้ว โอ้ยนี่อะไรอ่ะ มือเหรอ กระสุนนะ คาถาไฟนะเล็ง รอใจเย็นๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเด้อ คาถาลม โอ้โหคือแบบเราต้องดูแพทเทิร์นก่อนฮะ หมดอีกแล้ว กระสุนไปไหนหมดวะ โดด วิ่งฮะวิ่งวิ่งไปเอากระสุน เติมกระสุน โดดจ้า ไม่ใช่จิงโจ้ก็โดดได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยได้กระสุนมาละ คาถาไฟคาถาลมเล็งเล็งยิง เฮ้ยมันปล่อยคาถาน้ำได้ ประมาณไม่ได้ซะแล้วสิ นี่นี่ลมลม หมดอีกแล้ว คาถาน้ำโอ้โห คาถาน้ำเรามัน คาถาน้ำของเรามันระยะใกล้อ่ะ มันต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะ ตรงนี้ที่ใช้ได้คือคาถาไฟกับคาถาลมเท่านั้นแหละระยะไกล เฮ้ยเฮ้ย วิ่งฮะกระสุน มุมนี้แหละได้ละ ดึงแล้วนะ ออกมาซะ โดนไปหนึ่ง เนี่ยจ้าจ้า ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย มุดได้เหรออย่างเจ๋งนี่นี่ ลูกกระจอกอะ มันแค่ธรรมดาธรรมดาทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เอาแล้วนะ สลายไปซะ ไอ้นี่ล่มบังต้องเจอคาถาน้ำตัดสายน้ำไม่จบใช่ไหมเอาไปอีกดอกงั้นอะ ดึงแล้วนะ สลาย ตัดสายน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโดนไปซะจกข้าวเหนียวเรียบร้อย ตัดสายน้ำเอายังไม่หมดยังไม่หมดตัดสายน้ำดึงแล้วนะ ล่วงไปซะ อะไร นี่จกข้าวเหนียว เฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็น ต้องเอากระสุนนะฮะเรียบร้อยคาถาลม เล็ง เอ้ยจ้ะ นี่ เล็งยากจริง นี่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 โดนโดนเฮ้ย โอเคมีคาถาไฟ เอ้ยจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยลบ ลบลบลบโอเค เก่งฮะ ลบ ยิงยิงยิง ได้ละดึง สลายไปซะ ทำไมแกต้องเข้ามาจุนจ้าน ทำไม ฉันจะเป็นทางรอดของพวกแกแท้ๆ ไม่ได้ขอ ขอบคุณนะที่แจ้ง แต่ทีหลังไม่ต้อง ไอ้สตาร์ทไปซะ ดึง สลาย เอาอีกไหม ฮะ กล้าเหรอ เอากระดาษไฟไปกิน เอาแล้วนะ สู่สุคติซะ อันนี้อ่อนมาก นี่ เฮ้ย เจ๊ อะไร นี่นะ โดนนะ โดนนะ ทะลึ่งเหรอ เฮ้ย ทำไมมาเกิดใกล้แบบนี้ ฉันมองไม่เห็น มืด มันมืดเหลือเกิน เปิดไฟ หนาว ฉันไม่อยากจะตาย เอ้ย ไม่ทันแล้วน้อง นี่ บังอาจมายุ่งกับบาลีของเรา นี่ โดนไปซะ โดนไปซะ เฮ้ย โอ้ย คลื่นเหรอ สร้างคลื่นเหรอ งั้นโดนไป โดนไป โดนไป อันนี้หน้ากากใคร ภรรยาหรือลูก ฉันจะทำให้แกสาหัส จะปลดปล่อยแกจากความบ้าคลั่งเอง เฮ้อ โดนไปซะ อย่า เรียบร้อยฮะ หมูที่ไหนหลุดอ่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่นี่ มารีของเรา เฮ้ยมัน วิญญาณ
捕らえられていた魂。
ที่ถูกติดอยู่ที่นี่
じゃあ
ติดงั้นเหรอ
この人たちは。
หมายความว่ายังไงอ่ะ
ああ、
ก็ตามนั้นแหละ
魂と肉体が切り離されていただけだ
เขาก็แค่ แยกออกจากร่างกายของเขาเท่านั้นเอง แต่ยังไม่ถึงคาด
戻るはずだ。
ตอนนี้เนี่ยถึงเวลากลับไปแล้วล่ะ
でも
ทุกคน
マリは。
ยกเว้นมารี เฮ้ย แสงมันจ้าซะเหลือเกิน ที่นี่มันที่ไหน แม่กับพ่อเราใช่ไหมเนี่ย
父さん、
พ่อ
母さん。
แม่ อย่าบอกว่าจะเอาตัวมารีไปอยู่ด้วยนะ ผมนึกว่าแบบ เราจัดการ ตัวร้ายได้แล้วน้องเราจะฟื้นซะอีก อย่าบอกนะว่า
父さんの命日は
พ่อตาย
10月10 日。
วันที่ 10 ธันวา และแม่วันที่ 9 มิถุนา
母さんは6月9日。忘れてない。
ผมไม่เคยลืม
一度だって
แน่นอน
忘れたことなんて
ไม่มีวันลืม
ない。
ไม่มีวัน
もう平気なふりなんてしないよ。
ผมไม่อยากจะแกล้ง ทำเป็นว่าผมไม่เจ็บอีกแล้ว
泣いても
ผมจะใช้ชีวิต
みっともなくても
ถึงแม้ว่ามันจะหมายความว่าผมรู้สึกอ่อนแอ
僕は生きていく。
Big hug นะครับ Akito ทางนู้นลูก ประตูน่ะ กลับไปยังโลกของลูกซะ
またな。
แล้วเจอกันนะ
次に会うのは
ครั้งหน้าที่เราเจอกันน่ะ
俺が最後の最後まで生き抜いた
ฉันจะใช้ชีวิตอย่างดีเลย
後だ。
โอเคไหม ไปแล้วฮะ เราไซโยนาระนะครับ
家族の前でようやく素直になれたってわけか。
ในที่สุดนายก็ได้เรียนรู้การเปิดใจกับครอบครัวแล้วสินะ
黙ってたと思ったら
และฉันคิดว่านายควรจะได้เรียนรู้ที่อยู่เงียบๆนะ
まだそんな。
最後に一つだけ頼みたい。
นี่ฉันขอถามอะไรหน่อย อย่างสุดท้ายน่ะ ช่วยไปคุยกับภรรยาและลูกของฉันได้ไหม
妻と息子に伝えてほしい。俺は最後まで
บอกพวกเขาว่าฉันไม่เคยคิดจะยอมแพ้
諦めずに生き抜いたと。
ไม่แม้แต่วินาทีเดียว
わかった。必ず伝える。
ฉันจะทำฉันสัญญา
悪いな、使いっ走り
ขอโทษนะ
って。
ที่ทำตัวงี่เง่าใส่นายน่ะ
自分で行ければいいんだが、
ฉันคงจะทำด้วยตัวเองแล้วล่ะ ถ้าฉันทำได้น่ะ
疲れちま
แต่ตอนนี้ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วล่ะ
KK。
เคเค
アキト、
นี่
もう取りつかれんなよ。
อย่าไปทำให้ตัวเองถูกสิงอีกล่ะ Akito
死神は俺みたいにいいやつじゃ
มีวิญญาณหลายดวงเลยนะ
な。
なんだよそれ。
ที่ชอบร่างของนายน่ะ
勝手に取り付いておいて。
นายนี่ปากหวานจริงๆเลยนะ
礼ぐらい言えよ。
อ้าวนายออกจากหัวไม่ได้เลยจริงๆ นายควรจะภูมิใจ เฮ้ย เมื่อกี้ควันออกจากมือเราไปนี่ อย่าบอกนะว่า เคเคจากเราไปแล้ว
ありがとう。
ขอบคุณนะ
おやすみ、KK。
หลับให้สบายนะ เคเค เฮ้ย นี่ไง เคเคอ่ะ เดินออกไปแล้วฮะ โหเศร้าอ่ะ จบแบบ สูญเสียเยอะเกินเราอ่ะ ในความทรงจำของโรเบิร์ต อาร์แมน จัดจำหน่ายโดย Bethesda Softworks พัฒนาโดย Tango Gameworks อย่าบอกว่าจบแล้วนะ ใช่ไหม น่าจะจบแล้วฮะ โอ้โห คือแบบ เป็นเนื้อเรื่องที่แบบ กินใจมาก มันเป็น อะไรที่ พูดไม่ถูกจริงๆ ก็จะบอกนะครับว่าเป็นเกมที่ เนื้อเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ ให้ฟีลแบบอนิเมะเรื่องหนึ่งเลย แล้วก็ จริงๆมันคือแบบอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยนะ ดีมากๆเลยอะ การเสียสละของพระเอก แต่ก็มีปม พระเอกมีปม แล้วก็คลายปมตอนสุดท้าย อ๋อฮะ สำหรับเกมนี้ก็จบไปแล้ว ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะฮะ แล้วในวันข้างหน้าผมจะ ทำเกมอะไรลงอีกก็ไว้ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ